ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ภาคประชาชนยืนยันไม่สามารถ Vote Yes ให้กับคำถามประชามติของรัฐบาลที่ติดล็อกนะครับนำหมวดหนึ่งหมวดสองมาเป็นประเด็นความขัดแย้งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการตั้งคำถามประชามติครั้งนี้นะครับจะให้เป็นประเด็นขัดแย้งขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็คงจะต้องนะครับรอดูกันนะครับแต่ที่แน่ๆรัฐบาลบอกว่านะครับสิ่งที่ประชาชนพูดสิ่งที่ประชาชนบอกสิ่งที่ประชาชนอะไรเงี้ยเขาไม่สนใจแต่เขาต้องการจุดยืนของเขาเขาต้องการทำตามของเขาเขาต้องการทำตามนโยบายของเขาเขาต้องตามทำตามพรรคของเขานะครับในเขาเป็นฝ่ายรัฐบาลเขาทำอะไรเนี่ยในการตั้งคำถามเขาอยากจะตั้งคำถามแบบเนี้ย เขาอยากจะแสดงจุดยืนแบบนี้เขาอยากจะตั้งคำถามแบบนี้นะประชาชนจะว่ายังไงเขาไม่สนใจครับเขาสนใจแต่ของเขาเขาสนใจแต่ว่าเขาต้องการแบบนี้นะครับพรรคการเมืองต้องการแบบนี้พรรคฝ่ายรัฐบาลต้องการแบบนี้นะครับวันนี้มันก็เท่ากับว่าวันนี้นะครับการทำประชามติครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแต่ทำเพื่อฝ่ายรัฐบาลหรือเปล่าในเมื่อคุณตอบแบบนี้นะครับเพราะคำตอบที่มันแสดงชัดเจนเนี่ยคนฟังดูเฮ้ยสรุปแล้ววันนี้แทนที่คำถามทั้งหมดนะครับการถามประชามติเนี่ยน่าจะฟังประชาชนเพราะมีประชาชนในลงชื่อในอะไรหลายๆอย่างแต่วันนี้เขาบอกเขาแสดงจุดยืนและเขาบอกว่าเขาอยากจะแสดงให้ประชาชนเห็นว่าจุดยืนเขาเป็นยังไงก็นั่นแหละครับเมื่อตอนที่หาเสียงเลือกตั้ง คุณก็แสดงแล้วให้เห็นแล้วว่าจุดยืนคุณคืออะไรแต่สุดท้ายคุณก็ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนเพื่อต้องการมาเป็นรัฐบาลเหมือนกันวันนี้คุณไม่ต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเปล่าคุณเลยได้สร้างเงื่อนไขแบบนี้เพื่อจะไม่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบทำให้คุณสามารถเข้ามาเป็นรัฐบาลได้หรือเปล่าคุณก็เลยไม่อยากจะแก้ไขมันหรือเปล่านะครับภาคประชาชนยืนยันไม่โหวตนะครับไม่สามารถ Vote Yes ให้กับคำถามประชามติของรัฐบาลที่ติดล็อกนำหมวดหนึ่งหมวดสองมาเป็นประเด็นขัดแย้งเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายน เครือข่ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญได้อ่านแถลงการแสดงความคิดเห็นและจุดยืนต่อนะครับขบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และคำถามประชามติของรัฐบาลโดยระบุว่าหลังจากวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลมีมติให้ทำประชามติเพื่อไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งวางแผนจะทำประชามติสามครั้งและในครั้งแรกจะจัดทำขึ้นระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดโดยใช้คำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่งบททั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์พวกเรานะครับเครือข่ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญมีความเห็นดังนี้หนึ่งรัฐบาลกำลังพายเรืออยู่ในอ่างหลังจากเสียเวลาไปสองร้อยวัน ตั้งคณะกรรมการศึกษาการทำประชามตินะครับยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญและก็กลับมาเริ่มต้นที่จุดเดิมทั้งที่พรรคการเมืองฝ่ายของฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านรวมถึงภาคประชาชนต่างก็เคยเสนอแนวคำถามไว้แล้วนะครับถ้ารัฐบาลยืนยันจะทำประชามติสามครั้งก็สามารถเปิดบทสนทนาพูดคุยเรื่องคำถามได้โดยตรงตลอดเวลาที่ผ่านมาแม้เราใช้สิทธิ์ตามพรบประชามติเข้าชื่อประชาชนกว่า สองแสน คนเพื่อเสนอคำถามรัฐบาลก็ได้หยิบขึ้นมาพิจารณา รัฐบาลก็ไม่มีการหยิบขึ้นมาพิจารณานะครับไม่แม้แต่แยแสคำถามที่ประชาชนต้องลงแรงลงชื่อบนกระดาษถ่ายเอกสาร นะครับถ่ายเอกสารข้อมูลกระดาษนะครับเป็นไฟนอลแต่เราเคยนะครับยื่นหนังสือเสนอเข้าถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อปรึกษาเรื่องคำถามประชามติแต่ก็ไม่เคยได้รับการนัดหมายให้เข้าไปพบ สิ่งที่หายไปจากจุดยืนของรัฐบาลในวันนี้ทั้งที่เป็นหนึ่งในหัวใจของการร่างรัฐธรรมนูญก็คือนับที่มาของสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรซึ่งเมื่อย้อนดูจากร่างรัฐธรรมนูญที่เคยถูกเสนอโดยพรรคเพื่อไทยเมื่อปี สองห้าหกสาม และ สองห้าหก ที่ระบุอย่างชัดเจนให้สสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดแต่แนวทางที่รัฐบาลนำเสนอในวันนี้กลับมองข้ามประเด็นดังกล่าวโดยไม่มีคำอธิบาย สองนะครับคำถามประชามติที่รัฐบาลประกาศนั้นคือคำถามที่มีสองประเด็นที่ซ่อนนะครับที่ซ้อนกันในคำถามเดียว คือเห็นด้วยหรือไม่นะครับกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับและเห็นด้วยหรือไม่กับการคงเนื้อหาหมวดหนึ่งและหมวดสองทำให้ประชาชนเผชิญกับภาวะไร้ทางเลือกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หากต้องการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับก็ไม่มีทางเลือกจะออกเสียงในการทำประชามติอย่างไรนอกจากนี้เนื้อหาของรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ในหมวดหนึ่งบททั่วไปและหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์ที่ถูกแก้ไขหลังการจัดทำประชามติเมื่อปีนะครับสองห้าเก้ายังคงอยู่คำถามประชามติจะไม่ทำให้เกิดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับ ทั้งฉบับและทำให้ประชาชนไม่ได้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง คำถามประชามติดังกล่าวยังตั้งเงื่อนไขในหมวดเกี่ยวกับพระราชอำนาจและพระมหากษัตริย์จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกนำมาเป็นเงื่อนไขในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และทำให้เกิดคำถกเถียงเกี่ยวกับพระราชอำนาจในการระหว่างการทำประชามติเรื่องของรัฐธรรมนูญ ในฐานะที่พวกเราเคยเสนอคำถามประชามติให้เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยระโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมดโดยประชาชนกว่า สองแสน คนลงลายมือชื่อเพื่อจะสนับสนุนเสนอคำถามนี้เมื่อรัฐบาลไม่รับคำถามของพวกเราและตั้งคำถามที่มีหลักการแตกต่างจากคำถามของพวกเราอย่างชัดเจนเราจึงไม่สามารถที่จะลงประชามติเห็นชอบหรือ Vote Yes ให้กับคำถามที่รัฐบาลตั้งขึ้นได้เราไม่สามารถรับไปก่อนอ่ารับรับไปก่อนเพื่อซ้ำรอยกับบทเรียนในอดีตที่ผ่านมาอีกแล้ว สาม พวกเราคาด หมายว่าอาจจะมีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ไปลงคะแนนไม่เห็นด้วยกับนะครับคำถามประชามติที่รัฐบาลตั้ง พวกเราให้ข้อสังเกตว่านะครับไม่ว่าจะมีการนะครับคนที่กาช่องไม่เห็นชอบหรือโหวตโนมากน้อยเพียงใดก็ไม่ได้หมายความว่านั่นคือเสียงที่ต้องการอยู่กับรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์หากแต่เสียงโหวตโนยังเป็นเสียงของประชาชนที่ต้องการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยไม่มีเนื้อหาของเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ถูกยกเว้นไม่ให้แตะต้อง ถ้าถึงวันนี้นะครับคงเหลือโอกาสน้อยที่จะหลีกเลี่ยงการทำประชามติด้วยคำถามที่รัฐบาลตั้งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามพวกเรามีความเห็นว่าประชามติที่ถามสองประเด็นพร้อมกันนี้ผลที่ได้จะไม่เพียงแต่กำจัดในประเด็นของรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์แต่ประชามติครั้งนี้ยังเป็นการถามประชาชนด้วยว่ามีประชาชนจำนวนมากน้อยเพียงใดไม่เห็นชอบกับเงื่อนไขที่ติดล็อกแต่ต้องการแก้ไขพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ในรัฐธรรมนูญ สี่เราพยายามเตือนรัฐบาลมาตลอดว่าการตั้งคำถามแบบนี้เสี่ยงที่จะไม่ผ่าน แต่รัฐบาลก็ยังดึงดันที่จะใช้คำถามสร้างเงื่อนไขสร้างความขัดแย้งและมากไปกว่านั้นคือการถกเถียงในหมวดของหนึ่งหมวดหนึ่งคือบททั่วไปและหมวดสองพระมหากษัตริย์โดยไม่จำเป็นรัฐบาลได้จุดไฟให้กับสังคมเกิดคำถามว่าหมวดหนึ่งและหมวดสองคืออะไรมีปัญหาอย่างไรทำไมถึงต้องห้ามแก้ไขและกำลังใช้ประเด็นนี้เป็นปัจจัยในการชี้ขาดในอนาคตจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ดังนั้นคำถามที่ล็อกเงื่อนไขเช่นนี้ต้องเป็นคำถามของรัฐบาลโดยรัฐบาลเพื่อรัฐบาล เมื่อรัฐบาลเป็นเจ้าของคำถามนี้จึงต้องเป็นเจ้าของผลลัพธ์ที่ตามมาด้วยหากผลลัพธ์ของการกระทำมติในครั้งนี้ทำให้เกิดการเดินหน้าสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฉบับประชาชนต้องหยุดชะงัก ก็คือนะความพ่ายแพ้ของรัฐบาลที่ไม่สามารถทำตามนโยบายที่ประกาศเอาไว้ได้รัฐบาลต้องรับผิดชอบในการลาออกเพราะถือว่าไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนอีกต่อไป ห้า เราขอยืนยันว่าพวกเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนพวกเราไม่ต้องการนะครับอยู่กับรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ฉบับของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ต่อไปโดยขบวนการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำเป็นจะต้องมีความชอบธรรมเปิดฟ้างให้กับประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจตั้งแต่ต้นจนจบหากมีเงื่อนไขปิดกั้นตั้งแต่ต้นก็สุ่มเสี่ยงที่ขบวนการข้างหน้าจะมีเงื่อนไขตลอดระยะเส้นทางและทำให้กลายเป็นรัฐธรรมนูญฉบับของผู้มีอำนาจในยุคสมัยนั้นๆไม่ว่าผลการจะทำประชามติครั้งแรกจะเป็นยังไงหรือการทำประชามติครั้งแรกจะเกิดขึ้นหรือไม่เส้นทางของการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด นั้นยังคงเดินหน้าได้โดยองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้คือวุฒิสภาหรือว่าสวร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องได้รับเสียงเห็นชอบจากรัฐสภาซึ่งรวมถึงสวอย่างน้อยหนึ่งในสามหรือหกสิบเจ็ด จาก สองร้อย คน ดังนั้นในการเลือกสวที่จะเริ่มต้นในเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด หากประชาชนร่วมกันลงสมัครสวเพื่อส่งผู้สมัครที่เชื่อในหลักการประชาธิปไตยเข้าสู่สภาเขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับแรงส่งสนับสนุนจากสวชุดใหม่เหล่านี้ให้เดินหน้าไปได้นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าวันนี้การตั้งคำถามประชามติมันจะมีผลการตั้งคำถามประชามติแบบนี้รัฐบาลกำลังจะไม่ต้องการแก้ไขนะครับรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ นี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ทำให้พรรคเพื่อไทยนะครับและนะครับแกนนำรัฐบาลนะครับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยได้เข้ามาเป็นรัฐบาลหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดแก้ไขแบบนี้แล้วเป็นฉบับของประชาชนให้ประชาชนมีสิทธิ์ได้เต็มที่พวกเขาเหล่านี้จะไม่สามารถเข้ามาเป็นรัฐบาลได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ต้องคิดนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องรู้เท่าทันนักการเมืองวันนี้รัฐการเมืองกำลังหลอกประชาชนอยู่หรือเปล่า ลองคิดและทบทวนข้อมูลต่างๆผมก็มีแค่หน้าที่นำเสนอวิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์ตามข้อมูลที่ผมได้รับเหมือนกันมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ